เอาครับขอบคุณจากกรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ป้อนผลไม้ให้กับน้องช้างทั้ง3เชือกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขอให้ คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ กิจการใดๆที่คุณแม่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาเด็กๆทั้ง4เชือกค่ะ
อย่างไง
ขอบคุณนะวนุ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพมหานครมากๆนะคะ ที่เมตตาผลไม้เด็กๆทั้ง3เชือกนะคะ ได้มีคะแนนซื้ออาหารนะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ